ครับติดตั้งเรียบร้อยครับคันนี้เป็น Mitsubishi Pajero 2020 นะครับ เดี๋ยวดูสวิตช์เดิมสั่งเปิดจากสวิตช์เดิมครับ ตัวนี้เป็นโช้คตั้งนะครับ ดูนะครับ ตัวโช้คตั้งนะครับมีสวิตช์บิ้วเข้ารูปตรงนี้ครับ สั่งปิดได้ครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันนะครับสั่งเปิดจาก เซ็นเซอร์เท้านะครับ เตะเปิดครับ โอเคเตะปิดครับ แล้วก็สั่งเปิดจากรีโมทเดิมโรงงานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดู safety กันหนีบนะครับ ไปยืนอยู่ข้างในนะครับ safety กันหนีบนะครับสั่งปิดจากรีโมทได้นะครับ โอเค ครับเรียบร้อย สั่งเปิดสั่ง ปิดจากหน้ารถได้ครับ ตรงนี้ครับผมกดค้างนะครับ สั่งเปิดสั่งปิดได้เหมือนกัน ดูนะครับ เรียบร้อยขอบคุณครับ